ที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับล่าสุดครับเขาได้จัดงานประชุมวิชาการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในสถานพยาบาลครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับจัดประชุมวิชาการ Healthcare Safety and Medical Instrument Technology Trend in สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านนวัตกรรมและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในสถานพยาบาลนะครับและด้านการใช้เทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์และห้องผ่าตัดนะฮะโดยเชิญนักวิชาการมาบรรยายในหัวข้อที่มีทั้งบทบาทและความสำคัญนะฮะที่ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษาบุคลากรด้านอาชีวอนามัยและเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ของหน่วยงานภายนอกนะครับพร้อมนำเสนอผลงานทางวิชาการและมีพิธีมอบรางวัลการนำเสนอผลงานของนักศึกษาด้วยครับ